คลังยืนยันล่าสุดนะคะ แจกเงินดิจิทัล หนึ่ง บาทไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องโหลดแอป ส่วนใครที่ไม่สะดวกใช้ตามทะเบียนบ้านรีบทำสิ่งนี้ก่อนวันรับเงินค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อัปเดตให้สำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ข้อมูลล่าสุดมาบอกให้แล้วนะคะ ว่าถ้าใครไม่สะดวกใช้ตามทะเบียนบ้านต้องทำอย่างไรดูคลิปนี้ให้จบรู้เรื่องแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ออกไปด้วยค่ะเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีถึงความคืบหน้าของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ว่ากระทรวงการคลังได้นำเสนอเรื่องต่อครม.เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานนะคะ พร้อมกับได้กล่าวต่อว่าถือว่าองค์ประกอบครบองค์นะคะ เพราะสิ่งที่ได้รับมอบหมายครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำที่จะพิจารณากรอบนโยบาย และแหล่งที่มางบประมาณนะคะ กลไกการดำเนินงานต่างๆ รวมถึงเมื่อนโยบายได้ริเริ่มแล้วนะคะ จะมีหน้าที่ในการติดตาม และก็ตรวจสอบการทุจริตต่างๆด้วย พร้อมทั้งทำหน้าที่สรุปผลว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไรนะคะ รายงานให้ครม.ทราบนะคะส่วนเรื่องกรอบระยะทางนั้นนะคะ ใช้ภายใน สี่ กิโลเมตรนะคะ เป็นหน้าที่ของคณะอนุกรรมการค่ะ ซึ่งจากการรับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนนะคะ มีแนวโน้มจะขยายกรอบพื้นที่ เพราะระยะทาง สี่ กิโลเมตรนะคะ บางหมู่บ้านก็แทบจะหาอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่สุดท้ายก็ต้องรอคนฟันธงนะคะ ก็คือคณะกรรมการนั่นเองค่ะและก็เชื่อมั่นว่าจะทำให้เกิดพายุเศรษฐกิจทั่วประเทศเลยนะคะ เป้าหมายที่นายกวางไว้ก็คือการเจริญเติบโตของ จี ดี พี ของปีถัดไปนะคะ อย่างต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชื่อว่ากลไกของเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต เป็นกลไกหนึ่งที่ทำนะคะ ซึ่งสามารถดึงอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจให้เป็นไปตามที่คาดไว้ได้ค่ะและประเด็นนี้สำคัญนะคะ ประเด็นที่ว่าถ้าคนย้ายไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่น แต่ทะเบียนบ้านอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ การกลับบ้านไปใช้เงินเป็นเรื่องยากและก็ไม่คุ้มนะคะ ประเด็นนี้นะคะ นายจุลพันธ์ก็ได้ตอบไว้นะคะ ว่าเขาก็ยังยืนยันที่อยากจะให้กลับบ้านไปใช้สิทธิ์ที่ชุมชนเดิม แต่ถ้าหากว่าท่านแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ ก็ย้ายทะเบียนบ้านมาเถอะนะคะ เชื่อว่าคนส่วนใหญ่สามารถกลับบ้านได้อยู่แล้ว ส่วนน้อยเนี่ยเดี๋ยวมาหาหนทางกัน จากการพูดคุยเนี่ยมีรายละเอียดเยอะมาก แตกต่างกันแล้วแต่กรณีกลไกนะคะ เราต้องมีกติกาให้ทุกคนยึดถือนะคะ ถ้าเราจะเปิดช่องทางให้กับทุกกรณีในทางปฏิบัติเราก็เดินหน้าไม่ได้นะคะ ดังนั้นอยากให้ได้กลับบ้านไปใช้ ส่วนใครที่ไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ แทบจะไม่ได้กลับบ้านเนี่ย เขาก็ได้พูดไว้นะคะ ว่าแนะนำให้ย้ายทะเบียนบ้าน ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ จะย้ายกันไหมนะคะ เพื่อรับสิทธิ์ตรงนี้ คอมเมนต์กันหน่อย มีความคิดเห็นอย่างไรบอกกันไว้ได้นะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์ออกไปด้วย มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ